ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมถุนประจำวันจันทร์ที่ 24 ไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 30 ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามแล้วตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุ9จะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเอาละเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับในเรื่องของการงานการเงินความรักนะเอาละนะชาวราศีเมถุนมีดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวพระจันทร์เอาละในช่วงของวันจันทร์ดาวเจ้าเรือนการเงินเราเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของพันธุนะครับจนถึงเวลา 19:21 น.นะนั่นหมายถึงว่าการเงินการทองเนี่ยจะเกิดจากหลักทรัพย์ลักษณะต่างๆนะจะเกิดจากการใช้ที่บ้านหรือเกิดจะใช้สิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยแปลสภาพเป็นการเงินการทองรวมทั้งเกิดจากความรู้ความสามารถด้วยนะเกิดจากการศึกษาเราด้วยสอนเทรนลักษณะต่างๆเนี่ยก็ทำให้ก่อเกิดเงินก่อเกิดทองได้นะครับหลังจากนั้นนะครับในวันจันทร์เหมือนกันนะครับเวลา 19:22 น.เนี่ยจะวิ่งเข้ามาอยู่ในราศีตุลไปจนถึงวันพุธนะเวลา 23:14 น.ช่วงนี้ดาวเจ้าเรือนการเงินอยู่ในเรือนปุตตะก็จะได้รับเงินจากดอกผลกำไรได้เงินจากการ ลงทุนในลักษณะต่างๆนะครับเขาเรียกว่าการเงินงอกเงยนะครับบางคนก็ค้าขายลักษณะต่างๆก็สินค้าที่ ขายของอะไรเงี้ยก็ขายดีบางคนขายออนไลน์ก็ถือว่าโอเคนะครับสินค้าบริการอะไรต่างๆเราเนี่ยทำให้ก่อเกิดเงินก่อเกิดทองอันนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับหลังจากนั้นในวันพุธที่ 26 เหมือนกันนะครับแต่เวลาอยู่ที่ 5 ทุ่ม 15 นาทีไปจนถึงวันเสาร์เลยนะเวลา 02:00 นเนี่ยช่วงนี้การเงินไม่ค่อยดีแล้วก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองในลักษณะต่างๆนะบางครั้งอยากได้นู่นอยากได้นี่อะไรเงี้ยเราก็ลองพิจารณาดูว่ามันจำเป็นไหมในช่วงนี้นะแต่ถ้าเกิดเงินเราเหลือเฟือก็ไม่มีปัญหานะแต่ในกรณีที่บางท่านเนี่ยยังติดติดขัดขัดหน่อยก็ลอง พิจารณาถึงความจำเป็นละกันนะครับว่าถ้ามันจำเป็นมากก็ยังไงก็ต้องจ่ายอะนะแต่ถ้าเกิดไม่พอรัดได้รัดเข็มขัดได้อะไรได้ก็เอาไว้ก่อนนะจะดีกว่านะครับหลังจากนั้นในวันเสาร์นะครับนะ เวลา 02:01 น.เนี่ยนะจะวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีธนูและไปจนถึงวันอาทิตย์เลยการเงินก็จะเกิดจากคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะครับจะได้รับเงินเป็นค่าตอบแทนในลักษณะต่างๆบางทีไปทำนู่นทำนี่นะครับนะก็ ได้รับผลตอบแทนเกี่ยวกับที่เราไปทำอ่ะร่วมหุ้นร่วมทุนทำนู่นทำนี่เนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะโอเคก็คือเงินเนี่ยจะเกิดจากคู่สัญญานะบางคนในพื้นดวงเดิมเนี่ยแฟน support ตลอดช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ได้รับเงินจากแฟนอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าในพื้นดวงเราแฟนไม่เคยให้ก็ไม่มีอะไรนะก็อาจจะเสียด้วยซ้ำนะก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังไว้นะครับก็ดูแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเท่าไหร่นะส่วนในเรื่องของคู่ครองไม่มีปัญหาอะไรนะครับดาวเจ้าเรือนคู่ครองตอนนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่หวานแหววเลยนะครับความรักค่อนข้างที่จะ happy มีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ถูกอกถูกใจดาวเจ้าเรือนปัตตนิวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของสุภะเสวยเทวีฤกษ์นะครับนะก็เป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะมีความสุขดีนะครับเกี่ยวเรื่องของความรักนะสำหรับคนโสดเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคนถูกอกถูกใจ นะในลักษณะต่างๆมาเพียบพร้อมหน้าที่การงานชื่อเสียงนะครับสำหรับคนที่มีปัญหากันแล้วอะไรกันแล้วเนี่ยก็สามารถคุยตกลงขอคืนดีกันในลักษณะต่างๆนะแล้วก็พร้อมที่จะปรับปรุงนิสัยที่ไม่ดีก็สามารถที่จะ ก็มีแต่เรื่องดีๆอ่ะผมมองนะเกี่ยวเรื่องของความรักนะก็ดูแล้วก็ไม่ได้จะมีปัญหาอะไรเพราะว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยบอกได้เลยว่าก่อนหน้านั้นนี่เรื่องของความรักนี่แทบลืมไปเลยนะครับช่วงหลังเนี่ยเริ่มจะมีเข้ามาแล้วนะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีแล้วก็ดียาวเลยนะผมมองว่าก็ไม่มีปัญหาอะไรนะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากๆรวมทั้งคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาด้วยนะครับนะก็เจอคู่ค้าที่สามารถที่ต่อยอดเกี่ยวเรื่องของการงานลักษณะต่างๆเนี่ยนะทำให้เราเนี่ยเห็นเงินเห็นทองในลักษณะต่างๆได้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับและในเรื่องของเสน่ห์เนี่ยชาวราศีเมถุนก็พลักรูปทองเลยจะเป็นช่วงที่มีเสน่ห์ค่อนข้างที่จะมากนะเพราะมีดาวหลายดวงไปกองอยู่ในราศีธนูเนี่ยดาวพระพุธดาวพระศุกร์นะครับดาวพระอังคารเนี่ยโอ้โหนะก็บริหารเสน่ห์ให้ดีนะประมาณนี้ เอาล่ะส่วนในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับก็คือดาวพฤหัสเหมือนกันเขาเรียกว่ากรรมะวิ่งไปสู่พระก็มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนมีเกณฑ์ได้เลื่อนยศมีเกณฑ์ได้เลื่อนตำแหน่งมีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานในลักษณะต่างๆจะหยิบจะจับจะทำอะไรก็มีคนคอยสนับสนุน take care คอยช่วยเหลืออะไรประมาณนี้นะก็ขอให้เราเองตั้งใจจริงนะครับเราก็จะมีความสำเร็จบางคนก็มีเกณฑ์ที่จะไปเรียนต่อศึกษาระดับที่สูงขึ้นนะครับในลักษณะต่างๆบางคนก็มีเกณฑ์ไปต่างประเทศไปศึกษาต่างประเทศไปดูงานต่างประเทศโอ้โหหลายๆอย่างนะหรือบางทีเนี่ยในองค์กรบริษัทมีการพัฒนาบุคลิกพัฒนานะศักยภาพของพนักงานเนี่ยนะครับนะก็เราเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เข้าไป เสริมทักษะในลักษณะต่างๆนะก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะดีนะครับถือว่าโอเคเลยนะฮะเกี่ยวเรื่องของการงานเอาละสิ่งที่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะฮะก็คือดาวเจ้าเรือนวินาศนะครับวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปัตตนิระวังเรื่องของการหึงหวงกันนิดนึงนะครับนะก็อย่างที่ผมบอกเนี่ยพลักรูปทองอ่ะเนื้อหอมมากก็ดูเช็คนิดนึงว่าคนที่เข้ามาเนี่ยนะเขา มีคู่มีครองไหมเขาจะนำความลำบากเดือดร้อนมาให้เราไหมนะส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นลักษณะโกหกกันในลักษณะต่างๆเนี่ย นะไม่โสดมีแฟนแต่บอกว่าโสดเนี่ยเราก็นะเผลอไปแล้วก็มีปัญหากันอะไรประมาณนี้นะก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับนะหึงหวงก็ต้องระมัดระวัง นะครับแล้วก็ อันนี้ดาวเจ้าเรือนวินาศเนาะส่วนดาวเจ้าเรือนอรินะครับเขาเรียกว่าอริปัตตนิเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ คู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาหรือคู่ครองอาจจะมีปัญหากันพอสมควรนะคำเรียกอริปัตตนิเนี่ยแปลว่ามีคู่ก็เหมือนมีศัตรูนะคือมันไม่เข้าใจกันนะส่วนใหญ่ก็จะหึงหวงนั่นแหละก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ค่อยๆเคลียร์กันไปนะถ้าเคลียร์ได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยดาวเจ้าเรือนมรณะเป็นเกษตรตรงนี้ช่วยได้คำว่ามรณะเป็นเกษตรเนี่ยสามารถคลี่คลายปัญหาลักษณะต่างๆหรือความทุกข์หรือสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยสามารถเคลียร์ได้หมดนะครับก็ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับนะก็ถือว่าโอเคนะเพียงแต่ว่าเราเองเนี่ยตนุรักเราก็คืออยู่ในเรือนปัตตนิอยู่แล้วแล้วก็สัมพันธ์ดาวเจ้าเรือนวินาศสัมพันธ์ดาวเจ้าเรือนอริแต่บางครั้งเราก็อาจจะมีเรื่องยุ่งๆเข้ามาเนี่ยก็บริหารเสน่ห์ให้ดีนะอย่าให้รถไฟชนกันแค่นั้นก็พอนะครับนะก็ถือว่าโอเค เอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวขอฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับผู้ที่ชอบนะครับ ภาพมงคลเสริมฮวงจุ้ยต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตกแต่งบ้านตกแต่งโรงแรมนะฮะก็สามารถติดต่อไปที่ร้านต้นทองแกลเลอรี่ได้นะครับตามเบอร์นี้เลยนะครับ 062 947 4428 นะครับผมครับสวัสดีครับ